อีกอันนึงก็คือเซลล์ไขมันเองจ้าในช่วงที่เรานอนนะพบว่าตัวเซลล์ไขมันเนี่ยมันจะสลายไขมันได้มากขึ้น นะคะแล้วจะมีผลอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเรื่องของฮอร์โมน ตัวฮอร์โมนที่ไขมันสร้างก็จะชื่อฮอร์โมนเลปตินถูกปะนะตัวฮอร์โมนเลปตินเนี่ยมันทำให้อิ่มเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรานอนได้ดีนะเมลาโทนินของเรามันหลั่งดีนะตัวเมลาโทนินก็จะทำให้เซลล์ไขมันเนี่ยผลิตเลปตินออกมาในสมดุลที่ดีนะคะเวลาที่เลปตินฮอร์โมนเนี่ยมันถูกผลิตออกมาในสมดุลที่ดีมันไม่เกิดภาวะดื้อเลปตินเวลาเรากินอะไรเข้าไปอิ่มก็คืออิ่มอะเธอถ้ากินได้เรื่อยๆนี่แปลว่าอะไรคือร่างกายมันดื้อเลปตินมันไม่มีความรู้สึกอิ่มสักทีอะแบบนั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ว่าเมลาโทนินมีผลต่อเซลล์ไขมันด้วย จะทำให้ balance ฮอร์โมนเลปตินออร์แกนที่3นะที่จะพูดถึงวันนี้นะก็คือในเรื่องของตับอ่อนคุณสมบัติที่ตับอ่อนได้รับจากอิทธิพลของตัวเมลาโทนินก็คือ ตัวตับอ่อนเนี่ยมันจะปล่อย ตัวฮอร์โมนที่ชื่อว่ากลูคากอนออกมานะคะ มันตัวกลูคากอนเนี่ย action มันจะ ตรงข้ามเลยนะกับอินซูลินนะคืออินซูลินมันจะเก็บสะสมไขมันใช่ป่ะ แต่ตัวกลูคากอนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบสลายไขมัน มันจะเป็นตัวที่แบบให้พลังงานนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรานอนได้แบบเมลาโทนินของเราปล่อยออกมาได้ดีตอนกลางคืนมันก็จะมีผลต่อตับอ่อนก็จะทำให้ตับอ่อนเนี่ย ปล่อยกลูคากอนออกมาได้มาก ก็แปลว่า ร่างกายของเรามันก็จะสลายไขมันออกได้มากก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักตัวช่วยในเรื่องของภาวะ อินซูลิน sensitivity ได้ดีขึ้นแล้วก็ไวต่ออินซูลินด้วยมากขึ้นนะคะเพราะหน้าที่ของตับอ่อนเนี่ยมันก็คือผลิตทั้งอินซูลินทั้งกลูคากอนนะคะมัน ถ้าเราแบบมีระดับของเมลาโทนินที่สูงในช่วงกลางคืนมันก็จะทำให้กลูคากอนเนี่ยถูกปล่อยมามากขึ้นแล้วก็ control ระดับของอินซูลินไม่ให้แบบมัน peak มากในช่วงที่แบบเรากินอาหารหรือว่าตับอ่อนมันก็จะไม่ได้เสียสมดุลใช่ไหมคะมันก็จะทำให้ความไวต่ออินซูลินเนี่ยมันดีขึ้น ควบคุมในเรื่องของเบาหวานได้ดีขึ้น3อวัยวะนะก็คือตับเซลล์ไขมันตับอ่อนนะ อันนี้ที่ได้ประโยชน์จากเมลาโทนินที่มันสูงมากขึ้นนะคะ ทีนี้อีกอันนึงที่จะแบบมาเล่าให้พวกเราฟังก็คือ ตัว เมลาโทนินที่มันมีระดับที่สูงช่วง fast เนี่ยมันจะมีผลทำให้ beta cell เนี่ยมันได้พักมากขึ้นนะคะเวลาที่ beta cell มันได้พักมากขึ้นมันก็จะทำให้ตอนที่มัน active ทำงานเนี่ย มันก็จะทำงานได้เต็มที่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานอน beta cell ได้พักเพราะเป็นช่วง fast เราไม่ได้กินอะไร ตอนกลางวันเรามากินอาหารปกติ beta cell ที่ตับอ่อนมันปล่อยอินซูลินใช่ไหมมันก็จะปล่อยอินซูลินในลักษณะที่มันสมดุลมันไม่แบบปล่อยอินซูลินแบบ ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยอินซูลินแบบ spike แบบพุ่งขึ้นมาจนทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินแบบนั้นนะคะมันก็จะป้องกันเรื่องนี้อ่ะทีนี้ในทางกลับกันก็คือว่า แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ ไม่นอนนอนดึกไม่ง่วงอะไรสักคือเมลาโทนินทุกอย่างฮอร์โมนแบบรวนแบบสับสนปนเปไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเมลาโทนินที่มันต่ำๆนะแล้ว การที่เราแบบไปกินอาหาร ช่วงก่อนนอนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่ามันก็จะทำให้ตับอ่อนทำงานปล่อยอินซูลินออกมาถูกไหมเวลาที่เรากินมื้อดึก นอกจากเมลาโทนินจะพังแล้ว ตับอ่อนยังปล่อยอินซูลินออกมาด้วยนะคะมันก็จะทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินได้ง่ายมากจาก2ฮอร์โมนเลยนะทั้งเมลาโทนินกับ ทั้งในเรื่องของอินซูลินที่ถูกปล่อยออกมาจากตับอ่อน get ไหมเพราะฉะนั้นก็คือคนที่นอนดึกและกินดึกนะคะก็จะโดน2เด้งก็จะเป็นเบาหวานได้ง่ายง่ายจะอ้วนง่ายมากนะอันนี้เป็นกลไกที่แบบมันโดน2เด้งนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบนอนเร็ว นะนอนเร็วแล้วไม่ได้กินมื้อดึกไม่ได้กินตอนกลางคืนก็คือเว้นห่างจากช่วงการนอนประมาณ3ชั่วโมงที่ท้องว่างอะไรเงี้ยนะ ก็จะทำให้ช่วงกลางวันเวลาที่เราตื่นนอนเนี่ย ตัว beta cell จากตับอ่อน มันได้พักมาทั้งคืนแล้วมันก็จะออกมาฟังก์ชันได้สมดุลแล้วก็จะไม่แบบควบคุมการหลั่งอินซูลินได้ดีก็จะทำให้ความไวอินซูลินดีก็จะช่วยควบคุมเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือด ก็มีผลในระยะยาวก็คือว่าช่วยลดความอ้วนช่วยแบบทำให้คนที่เป็นเบาหวานก็สามารถที่จะแบบ ระดับน้ำตาลในเลือดก็คุมได้แล้วก็กลับลงมาปกติว่าถ้าช่วงหลังทานอาหาร beta cell ก็จะทำงานได้ดีขึ้นเนาะถ้าอันนี้ก็คือในกรณีของแบบคนที่แบบ นอนดีนะเพราะฉะนั้นนี่เห็นความสัมพันธ์แล้วนะว่าการนอนดีเป็นช่วง timing ที่ดีด้วยนะไม่ late เกินไปนะนอนก่อนเที่ยงคืนก่อน5ทุ่มเนี่ยมันส่งผลดียังไงต่อในเรื่องของภาวะกลูโคสเมตาบอลิซึมหรือการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะจ๊ะแชร์ให้เพื่อนๆด้วยและช่วยกันดันการมองเห็นนะทั้ง2ช่อง dr.sarin fanpage กับ dr.sarin health channel ทาง YouTube นะจ๊ะ